เอ๋หยุด เอ๋ฟังเอ๋จะได้สวยๆเอ๋จะได้สวยๆ จริงๆเมื่อก่อนช่วงนึง ฉันก็แบบไม่กล้าจะทัก
อืม
ว่าบุ๋มปนัดดาเธอจะไม่คิดจะลดความอ้วนแล้วเหรอ
อืม
ในช่วงหนึ่งน้ำหนักเคยสูงสุดเท่าไหร่
แปดสิบกว่าโลอ่ะแปดสิบหกขึ้นมาโอ้เยอะมาก
แปดสิบหกนี่
ใช่น่ะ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 
แล้วก็แบบว่าหมายถึงว่านางพยายามจะยิ่งออกกำลังกายแต่มันก็จะยิ่งอ้วนขึ้นเพราะว่ามันกิน
ใช่ มันมัน มันกินด้วยอะไรด้วยแล้วตัวเรารู้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มปวดข้อเข่าเริ่มอะไรหลายๆอย่างเอ้ยสุขภาพเริ่มไม่ดี
อืม
แล้วก็มันมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพแหละเอาพูดกันตามตรงถ้าเกิดมีน้ำหนักที่เยอะมากพอก็เลยกลายเป็นว่าเออ
ฮะ
เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ
ณวันนั้นเราจำได้ใช่ไหมฮะปนัดดาวงผู้ดี
อือฮึ
น้ำหนักขึ้นไปแปดสิบกิโล
ใช่
เราจำได้เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนที่ยังฉันฉันยังรับอีเวนต์อยู่อ่ะ
อืมอืม
อ่า
ช่างแต่งหน้าฉันคือใครรู้ไหม
ใคร
แม่บุ๋ม
เฮ้ย
เฮ้ยถามจริง
บุ๋มแต่งหน้าให้ฉันทุกงานก่อนขึ้นเวที
จริงเหรอมด
แต่งหน้าด้วยเหรอ
จริง
ช่างแต่งหน้านางมาไม่ทัน
แล้วพี่บุ๋มก็เลยแต่งให้อะเห
จริง
ใช
จริง
รอ
อ๋อเห่รอ
ฮะ
ฉันเมาเมาอยู่คุณไอ้บุ๋มทำพิธีกรกับปนัดดาเนี่ยคือ
คู่กับพี่บุ๋มก็เลยแต่งได้มาดำ
อ๋อผมแต่งหน้าให้
ใช่ใช่
แต่งหน้าคุณไอ้บุ๋มแต่งหน้าให้ฉันตลอดอีมดมันนี่กูแต่งให้กูแต่งให้เป็นแบบว่าอยู่กูแล้วปนัดดาฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตของนางจะอ้วนได้
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อน
เป็นคน active ตลอดเวลา
เป็นคน active ถามเมื่อก่อนฉันเออมาดำงานที่อะไรงานที่สี่ของเธอเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ถูก
งานที่เจ็ดคนเลยวิ่งงานวิ่งเจ็ดงาน
เจ็ดแปดงานนางวิ่งอย่างนั้น
เจ็ดแปดงานต่อวันอะ
วันวันนี้เก้า
แปดงาน จนในที่สุด
อ๋อบางวันเก้าด้วย
วันเนี้ยวันเนี้ยเก้า
วันนี้เก้า
โอ้
โอ้โห
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่านางทำไม่คิดว่าปนัดดาจะอ้วนได้
อืม
วันหนึ่งโอเคอายุเรามาถึง
ใช่พออายุมันมาถึงเนี่ยหมายถึงว่าการเผาผลาญของเราก็จะหายไป
อืม
แล้วการดูแลตัวเองซึ่งบุ๋มดูแลตัวเองได้แย่มากในช่วงหนึ่งนะคะก็คือโอ้โหตามใจปากเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้านไหนอร่อยก็ตามล่าไปหมดเลยอ่ะแล้วเราก็ตามใจปากแล้วเราก็
แล้วชอบซื้อมาให้คนอื่นกิน
เออ
ใช่ซื้อมาให้คนอื่นกินในกองถ่ายเนี่ยก็จะกองกองกองกันเต็มไปหมดจนเราแบบว่ารู้สึกว่าเราเรา happy กับการกินอ่ะ
อือฮึ
เออแล้วเราเหนื่อยเราทำงานเหนื่อยเราก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีลูกลูกซื้อมากินไม่หมดเราก็กินอีกอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นวัฏจักรของความอ้วนที่มันสะสมสะสมแล้วเราก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย
อือฮึ
จนกลายเป็นว่าวันหนึ่งเรารู้สึกแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วสุขภาพเริ่มไม่ดีนะคะแล้วก็กลายเป็นว่า ชีวิตมันต้องจัดการอะไรกับตัวเองบ้างมีวันหนึ่งก็เลยได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม
นะคะก็คือ Phyteney Triple S เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นสูตรที่เป็นของเมืองนอกนะคะที่ในการที่ทำให้เราเนี่ยช่วยในการเผาผลาญเราก็เคยแบบเอ้ยที่เรียนตอนเรียนอยู่ต่างประเทศเราก็มองเออนะมันก็ต้องเป็นสูตรเราก็ดูนะว่าข้างในใส่อะไร
อืม
อืม
และก็ปลอดภัยไหม
อืม
สำหรับตัวเราเราก็โอเคพอมาลองปุ๊บ ยิ่งถ้าเกิดบุ๋มกินตอนก่อนไปดำน้ำนะ เฮ้ยมัน burn ดีมากอะ
อ๋อรู้สึกได้
เรารู้สึกอะคือมันจะช่วยการเผาผลาญเราดีขึ้นอะไรขึ้นนะคะกับวัยของเราประมาณนี้
ต้องยอมรับครั้งหนึ่งถ้าใครไปบอกนางว่านางอ้วนขึ้นเลยนางจะโกรธ
ปี๊ดเลยใช
อา
นาง
โกรธมาก
่
นางเคยไม่พูดกับฉันเป็นเดือน
ไปทักเขาเหรอ
ไปทักอีคุณนายบุ๋ม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะมึง
ใช้คำว่าไม่ไหวแล้ว
จริงคือแบบว่าคือตัวแบบเหมือนนางจะแบบว่ามึงดูตัวเองก่อนมึงดีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วคือสายตาของสายตาปนัดดาเวลาอำมหิตอ่ะมันอำมหิต
ครับผม โอ้โฮ
ตาดุดุนะ
ไม่ต้องห่อไม่
เออ
จ้องตาดุดุ
ต้องบอกเลย
เออปนัดดาดุดุเลยฉันก็แบบคุณนายบุ๋มคือแกแบบว่าเคยตัวเล็กเคยผอมเคยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะทำไมถึงแบบว่าปล่อยตัวเองแต่เข้าใจนะว่าเวลาคนอ้วนแล้วแบบคนมาบอกให้ลดความอ้วน
แค่จ้องอะ เออ
มันหงุดหงิดมันหงุดหงิดแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าพอมาวันนี้เนี่ยค่อยๆค่ะค่อยๆในการดูแลตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่รูปร่างผอมเพรียวมาแต่ไหนแต่ไรเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเออนะณวันนี้มีตัวช่วยทำให้ชีวิตเรา
มันโกรธ อืม
happy มากขึ้นเพราะว่าพอเราอย่างเช่นวันนี้ทุกๆวันที่เราจะวิ่งงานเนี่ยเราไม่มีเวลามานั่งออกกำลังกายหรอกเราแล้วเราจะเผาผลาญมันยังไงก็คือต้องมีตัวช่วยในการที่ทำให้เราเผาผลาญได้มากยิ่งขึ้นและตัวนี้เนี่ย
อืม
Phyteney Triple S เนี่ยเขาทำให้เรากินคือเวลากินอะไรเข้าไปอ่ะคือเขามีไฟเบอร์
อา
แล้วทำให้เรารู้สึกอิ่มได้ง่ายขึ้นมาก
อืมอืมอืม
อิ่มเร็วขึ้น
แล้วยังไม่พอค่ะช่วยในการขับถ่ายอีกต่างหาก
อือฮึ
อืม
สำหรับคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็คือในช่วยช่วยในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าลดการสะสมของไขมัน
อะฮะ
อืม
ลดแป้งลดน้ำตาลมันก็เลยแบบช่วยหลายๆระบบจนกระทั่งวันนี้เราก็กลายเป็นหุ่นอย่างนี้เอางี้ดูแค่นี้พอ
นี่เป็นไง
อืม
ไม่แหมวนะ บุ๋มไม่แหมว
ไม่แมวไม่แมว
เออแต่มีเอวแล้วว่ะ
ไม่มีแหมวไม่มีแหมวนะฮะ
อ่ะมีเอวละ
เนี่ยอะ
อ่า เป็นไง เคิร์ฟ
คือในเมื่อเรายังมีอกมีสะโพกแต่มันช่วยไม่ได้ที่เราจะต้องให้ตรงอื่นน่ะมันเข้ารูปเล่าร่างของมันเพราะเราเป็นหุ่นอย่างนี้
มันแต่เขาบอก ลงมากี่โล
โห เกือบยี่สิบโลเนาะ
โอ้โห
จากแปดสิบกว่า
ยี่สิบโลใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครสังเกตไอจีของบุ๋มอ่ะ จะเห็นว่าเวลาบุ๋มอ้วนปุ๊บเนี่ย จะลงได้เร็วมากแล้วก็ขึ้นได้เร็วมาก
เออ ใช่
ไม่แต่บทนางมางนั่งจริงๆเคยฉันเคยคุยกับนางว่าทำไมถึงอยากจะลด
อืม
นางบอกมันไม่ไหวนาง
ไม่ไหว
นางทำงานแล้วนางขับรถเมื่อก่อนนางขับรถเองทุกอย่างใช่ไหมล่ะ
ถูก
แล้วนางบอกไขข้อกูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยอะค่ะดังนั้นก็เลย <coughs> แล้วตัวเนี้ยผมทานมา สามสี่ ปีแล้วแหละค่อยๆทานแล้วก็บางช่วงก็ไม่ได้ทานเพื่อดูว่าเอ้ยมันมีผลกับร่างกายยังไงอะไรยังไงบ้างมันก็มีช่วงที่เราเผลอๆกินมันก็มีกลับมาขึ้นใช่ไหม
มันจะโยโย่ป่ะ
ใช่
แล้วเราก็กลับมาลองกินใหม่เอ้ยมันก็ช่วยกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงเว้นวรรคบ้างแต่ทีนี้เนี่ยถามว่ามีผลกับร่างกายไหมก็ยัง
อืม
happy อยู่นะ
อืม
ทุกวันก็ยัง happy อยู่ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อเรายังต้องทำงานหนักขนาดนี้กินเก่งชอบกินขนาดนี้แล้วคนก็ชอบส่งของมาให้รีวิวขนาดนี้
อาๆครับผม
เราก็อ่ะมีตัวช่วยของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการดูแลตัวเองด้วย
อืม
มันทำให้เราใส่ชุดว่ายน้ำมั่นใจขึ้นไหมครับ?
โอ้ย
เอ๊ะนี่
<laughs> อา อา ๆ
ถามจริงๆเหอะว่าไอ้พวกคนเขาจะกลัวไอ้พวกนี้พวกเนี้ยเวลามันหยุดมันโยโย่หรืออะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะ ของบุ๋มอ่ะไม่โยโย่นะเพราะพิสูจน์จากตัวเองว่าหยุดแล้วมันจะบึบบึบบับกลับมาแปดสิบกว่าเหมือนก่อนไม่ไม่ไม่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรากินเองนั่นแหละแล้วเราไม่ได้แบบมีตัวช่วยมันก็จะบึบบับกลับมาเหมือนเดิมอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
อืมก็ต้องมีวินัยใน
ค่ะ
อืม
การทานด้วย
ใช่มีวินัยในการกิน
ให้ฉันน้ำหนักแปดสิบกว่าฉันก็มีงานเยอะ
แต่ก่อนเคยคิดอย่างนั้นแต่ก่อนเคยคิดอย่างนั้นแต่แต่แต่สุขภาพมันไม่ดีเอา
นางคิดอย่างนั้นจริงๆ แต่สังขารเราไม่ไหว
อืม
พูดกันตามตรงว่าสุขภาพมันไม่ดีค่ะกับการสะสมไขมันในร่างกายน้ำตาลในเลือดสูงหรืออะไรก็ตาม ค่อยๆดูแลสุขภาพตัวเองดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดดังนั้นก็อยากจะฝากไว้นะคะว่า
อืม
balance ชีวิตใหม่ แต่ก่อนผมเคยเข้าใจว่าเฮ้ยโอเคเราเราเรากินเราแข็งแรงเราเราวิ่งงานเรามีงานไม่ใช่
แข็งแรง
อืม
สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะโดยเฉพาะใครที่แบบเป็นมีลูกแล้วนะคะหรือว่าแบบ กินชอบกินชอบหม่ำเหมือนบุ๋มเนี่ยเออสายกินสายหม่ำเนี่ยแล้วก็
มันเป็น
และอายุเริ่มเยอะแล้วเผาผลาญได้น้อยลง
ใช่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  ดูลองพิจารณาดูนะคะสำหรับ Phyteney Triple